โจรภูเขาเหรอ
พี่ใหญ่อยู่นั่น
นี่พวกมันมีอาวุธวู่วาม
พวกมันไปแล้ว
ตามไป โหยขวาหรือซ้ายดี
มีแค่เราสองคนตามไปก็อันตราย
เฮ้ย
มีคนมา
คุณชายเฟิงเสือหมานทำไมมาอยู่ตรงนี้
ฉันควรถามนายมากกว่าทำไมนายมาอยู่ตรงนี้
พอดีแถวนี้ทุ่งดอกไม้สวยมากก็เลยมาเรียกพวกคุณไปดู
พวกเราตกใจแทบแย่
เธอถือไม้ไผ่ทำไมอ่ะ ถือไม้แบบนี้ อย่าบอกนะว่าเจอโจรภูเขา
เมื่อกี้เราเห็นเหมือนพวกโจรภูเขาแต่พี่ใหญ่กับผู้หญิงคนหนึ่งไป
จับคุณชายใหญ่กับผู้หญิงเหรอ
ทำไมยังไม่ถึงอีกหรือว่าเรามาผิดทาง
ไปไม่ได้ตามรอยมาไม่น่าผิดนะ
หลบเร็ว
ข้างในน่าจะเป็นรังโจร ทางออกน่าจะอยู่ข้างหน้าไปกัน
เพื่อนยาก เรามาดื่มกันเถอะ
มีคนเฝ้าอยู่ต้องเป็นรังโจรแน่
พี่หนาน่าจะอยู่ข้างใน
คุณชายหนานเป็นคนดีทำไมถึงโดนพวกมันจับไป
พวกมันทำเพื่อเงินจับคนไปก่อนแล้วค่อยเรียกค่าไถ่
แล้วตอนนี้ทำไงดีแล้ว
สังเกตการดูก่อน
ทำได้ดีมากซื้อหนึ่งแถมหนึ่งดี
ขอบคุณครับพี่ใหญ่
ดีมากๆฉันอยากถามคำถามพวกแก ตอบมาตามความจริงก็พอแล้วแกเป็นลูกชายของว่านฉีสือหลานชายคนโตของบ้านว่านใช่ไหม แกล่ะ ชื่ออะไร บ้านอยู่ที่ไหน
ถามแล้วไม่ตอบใช่ไหมไปไว้หน้าลูกพี่พวกเราเหรอฮะเฮ้ยนี่
นายต่อยเองไม่เจ็บมือหรือไง
เจ็บนิดนิดนะ
พวกมันถูกมัดปากไว้จะพูดได้ยังไงเล่าเอาผ้าในปากออกก่อนสิลูกน้องเราฉลาดจริงๆตอนนี้แกพูดได้แล้ว
ฉันเป็นลูกของว่านฉีซือ
แกล่ะ
ฉันก็คือฉัน
<laughs> นี่แม่หนู เธอนี่น่าสนใจจริงๆฉันก็คือฉัน พวกแกเป็นอะไรกัน
พี่น้อง เพื่อนกัน
รู้ใจกันดีจังฮะ กล้าหลอกฉันเหรอ ฉันสืบมาหมดแล้ว แกมีน้องสาวเหรอฮะ เขาเป็นลูกเมียน้อยพ่อแกหรือไงฮะ
ยังไง
ลูกพี่ตีเหล็กต้องตีตอนร้อนผมจัดการเองนี่
นี่อย่านะ
พูดมา
พวกเราเป็นคนรักกัน
<laughs> เข้าใจได้เข้าใจได้ แกเป็นห่วงเขาเขาก็เป็นห่วงแก แม่สาวคนนี้เขาเป็นใครเหรอ
เธอเป็นชาวบ้านธรรมดาเป็นสาวใช้
สาวใช้ สาวใช้สวยขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เขาทำงานเป็นสาวใช้ขโมยเสื้อคุณหนูมาใส่
ใช่ใช่
<laughs>
พวกคุณอยากได้สาวใช้หรือเปล่า
เอา
นี่เอาบ้านแกสิอยากตายหรือไง
ว้าย
ใจหรือเปล่า
อุ้ย
ฟังนะ ฉันไม่อยากเสียเวลา ที่จะพวกแกมาเพราะอยากได้เงิน แกเขียนจดหมายเป็นไหม แม่หนู ไม่ต้องกลัวพวกเราไว้หูปังถึงที่นี่จะดูไม่ดี แต่พวกนี้ดูหื่นกามไปนิดนึง ถ้าหากเงินไม่พอแล้วก็ <laughs> คงไม่มีคำว่าถ้าหากละมั้งเขารวยขนาดนั้น คงจะช่วยจ่ายให้เธอได้
พวกเราไม่สนิทกันบ้านว่านคงไม่ช่วยฉันหรอก
ได้ยินหรือยัง เขาบอกว่าไม่สนิทกับแก
ฉันให้ได้ไม่มีปัญหา
เล่นพอแล้วยัง เขียนจดหมาย
ลูกพี่ไม่มีปากกาสักหน่อย
ก็ใช้เลือดสิ
ขอขวานหน่อยฉันอยากได้เลือด นี่
อย่านะฉันมีปากกา
แล้วก็ไม่บอก
เราจับผู้บุกรุกได้2 คน
ทำไมทั้งสองคนถูกจับมาด้วยล่ะ
เล่าแล้วเรื่องมันยาวนะ
ฮะ ใช่เธอจริงๆด้วย
นี่สองคนนี้เป็นใครอ่ะ
สมองมีปัญหาหรือไงพวกเราไปสืบมาแล้ว
คนของบ้านว่าน
คุณชายสี่ของบ้านว่าน อ๋อ คุณชายเฟิงไงไม่เคยได้ยินเหรอเที่ยวไปทั่วฟอซานเลยนายดังมากนะเนี่ยฮะใช่ไหม ว่ายังไง อยากมาช่วยพี่ใหญ่เหรอ ไม่ดูตัวเองเลย
เปล่านะฉันมาจับจิ้งหรีดแถวนี้ต่างหาก
โอ้โห
ไม่รู้ว่าพี่ใหญ่อยู่นี่
ว้าวแล้วผู้หญิงคนนี้ใครเหรอ
คนใช้ของฉัน
เป็นอะไรกัน
ศัตรู
พูดพร้อมกันเลย
เอ๊ะ สงสัยบ้านว่านเขาชอบเล่นแบบนี้กัน คุณชายกับสาวใช้ เป็นคนรักเหรอ
ใช่กับเขาเหรอไม่มีทาง
<laughs> ไม่มีทาง พูดถูกแล้ว ไม่มีทางเป็นอันขาด เพิ่มชื่อพวกมันเข้าไปเรียกไป 5,000